ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขับรถเกียร์ออโต้ลงเขานะครับ รถที่ผมใช้นี่เป็น Mitsubishi XPANDER นะครับ เดี๋ยวมาดูที่เกียร์กันครับ เกียร์ของ XPANDER นะครับ จะมี ทั้งหมดก็คือมีตัว P ตัว R ตัว N นะครับ ตัว D แล้วก็ 2 แล้วก็ L นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ D นะครับ แต่ถ้าเราจะลงเขานะครับ ทางชันเยอะๆ ให้ลงไปที่ 2 หรือ L นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นทางชันเยอะนะครับ ผมจะลงไปที่ L เลยนะ แล้วก็ไปครับ เดี๋ยวมีรถสวนมาครับ เดี๋ยวผมแอบให้เขาไปก่อนแป๊บหนึ่ง มีรถเขาตามหลังมาครับ โอเคนะครับ ผมไปที่ L นะครับ แล้วก็ ปล่อยเบรกนะครับ ปล่อยเบรกให้เครื่องมัน เลี้ยงรอบไปนะครับ ให้ใช้เกียร์ดึงรอบเครื่องยนต์ไว้นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเบรกเยอะๆ กันเบรกไหม้นะครับ เวลาเราเบรกนานๆ มันจะไม่ทำให้เบรกเฟดนะครับ เราปล่อย L ลงไปนะครับ ผมไม่ได้แตะเบรกนะตอนนี้ ผมปล่อยให้มันลากรอบของเครื่องยนต์ไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,800 2,900 นะครับ รถก็จะลงไปแบบ ช้าๆนะ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 25ตอนนี้ผมปล่อย L นะครับ ปล่อย L แล้วก็แตะเบรกช่วยบ้างนะครับ แตะปล่อย แตะปล่อยนะครับ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ ทางลงยาวๆนี่ปล่อยไปได้เลยครับ ให้เครื่องมันลากไปของมันเองนะครับ พอมาจุดที่เราเห็นว่าเป็นพื้นราบนะครับ เราก็ปรับจาก L ขึ้นไปเป็น 2 ได้ครับ เมื่อเราปรับขึ้นไปเป็น 2 นะครับ เครื่องก็จะเปลี่ยนจากเกียร์ 1 เป็นเกียร์ 2 นะครับ รถก็จะเร็วขึ้น ในช่วงของทางราบนะครับ เราก็เหยียบเบรกครับ เลี้ยงไว้ อย่าให้ความเร็วเกิน 40 นะครับ มันจะได้ไม่เป็นอันตราย เมื่อเราเห็นว่าเป็นทางโค้งเยอะๆอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทางชันด้วย ต้องใช้ความเร็วต่ำ เราก็ดึงลงมาครับ เป็น L อีกครับ ตอนนี้ผมดึงมาที่ L อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ สังเกตดูรอบบัตรเครื่องยนต์นะครับ สังเกตดูรอบเครื่องยนต์นะครับ นี่ผมปล่อยเบรกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ ความเร็วก็ไม่ถึง 30 นะครับ เดี๋ยวรถพอเลยไปนิดนึงก็แตะเบรกครับ พอลงผ่านมาได้เราก็ ปล่อยไปนะครับ ผมจะ เบรกไว้นะครับผมจะเลี้ยงไว้ไม่ให้รอบเครื่องเกิน 4,000 นะครับ จะมีเสียงเครื่องนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับการลงเขามันเป็นปกติครับ ถ้าเราลงในเกียร์ที่สูงกว่านี้นะครับมันจะเป็นอันตรายนะครับ มันจะลงเร็ว และถ้าเราเบรกอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้เบรกร้อนนะครับ ผมจะเลี้ยงเบรกไว้นะครับเหยียบ แล้วก็ปล่อย นะครับ ให้เครื่องกับเกียร์มันทำงานนะครับให้มันดึงรถไว้ ไม่ให้เร็วเกินไปนะครับ สำคัญนะครับเกียร์ออโต้เวลาลงเขานะครับ ห้ามลงเกียร์ D นะครับ ตอนขึ้นขึ้นเกียร์ D ได้ครับสบาย แต่ลงเขาห้ามเกียร์ D นะครับถ้าเกียร์ D เนี่ย เวลารอบเครื่องยนต์มันสูงนะครับมันจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยลงเร็วและเราจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ นี่คือการลงที่ถูกต้องของเกียร์ออโต้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า D ลงไม่ได้นะ D ลงได้นะครับ แต่แค่ความปลอดภัยมันไม่ปลอดภัยเท่านั้นนะครับ คุณลากรอบไปเถอะครับเครื่องมันไม่พังหรอก เครื่องมันไปได้ตั้ง 6-7 พันรอบนะครับเราลากไว้เราก็เหยียบเบรกไม่ให้เกิน 4,000 นะครับ พอมาถึง จากลงเนินแล้วก็เป็นขึ้นเนินอีกนะครับเราก็แตะคันเร่งช่วยครับ ให้มันขึ้นเนินไปครับ เราเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอมาเจอข้างหน้าเป็นทางราบเสมอนะครับ เราก็ผลักจากเกียร์ L เป็นเกียร์ 2 ครับ เครื่องก็จะเข้าเกียร์ 2 ให้เราเลยนะครับ เราก็ไปต่อ อย่าไปเร่งไปต่อนะครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่ราบนะครับ เราก็ขับเกียร์ 2 ไป ปกตินะครับเป็นทางลงเนินอีกนะครับ เริ่มจะเป็นทางชันลงเนินอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังปล่อยเกียร์ 2 อยู่นะครับแต่ผมก็แตะเบรกช่วยไว้ เดี๋ยวถ้าชันจริงๆมันต้องลงเป็น L นะครับ ตอนนี้ยังเป็น 2 อยู่นะครับ ผมยังใช้เบรกเลี้ยงอยู่นะครับ เพราะยังไม่ได้ชันเยอะ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ผมแค่เหยียบเบรกปล่อยเหยียบปล่อยเป็นระยะนะครับ เลี้ยงความเร็วไว้นะครับ ประมาณ 40 นะ ข้างหน้ามันชันมากเลยอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเบรกนะครับ ให้มันช้าลง แล้วก็เมื่อความเร็วอยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ ผมก็ดึงมาที่ L ครับ แล้วก็ ปล่อยไปนะครับ ผมก็เบรกไว้นะครับ เลี้ยงไว้อย่าให้เกิน 4,000 นะครับ ที่จริงมันก็เกินไปได้นะครับ ประมาณ 4,500 5,000 แต่ผมก็ เลี้ยงรอบเครื่องไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็เลี้ยงไว้ประมาณ 4,000 เห็นไหมครับ เราแค่ลงง่ายๆนะครับ แค่รู้หลักการ อย่าไปตกใจนะครับ ทางชันเยอะๆ เสียงเครื่องมันจะดังนะครับ ไม่เป็นไรครับ สูงมากนะครับ เมื่อตะกี้ผมลงมาจากยอดเขาเลยนะ ตอนขึ้นผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ ตอนขึ้นใครๆก็ขึ้นได้ครับ เกียร์ออโต้ขึ้นง่ายกว่าเกียร์กระปุกอีกนะครับ ขึ้นด้วยเกียร์ดีครับ แต่ตอนลงนะครับ ตอนลงเกียร์ออโต้นี่จะยากนะครับ ไม่เหมือนเกียร์กระปุกนะ มันจะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ เราต้องลงด้วยเกียร์ต่ำๆนะครับ เกียร์2 เกียร์ L หรือถ้าของใครมี paddle shift นะครับ เป็นบวก มีบวก มีลบนะครับ ก็ change เกียร์ต่ำๆไว้นะครับ ลง1 ลง2นะครับ จะเห็นว่าทางชัน แล้วก็เป็นโค้งนะครับ ผมก็จะลงเกียร์ L นะ จะเบรกเลี้ยงไว้ตลอดนะครับ เบรกปล่อย เบรกปล่อยนะครับ กันไม่ให้เบรกมัน fade นะครับ การที่เบรกมันร้อนเยอะๆนะครับ เมื่อน้ำมันเบรกมันถึงจุดเดือดนะครับ มันจะปะทุนะครับ คือมันไม่ได้ระเบิดหรอกครับ แต่มันแค่เดือดแล้วก็เป็นอากาศครับ มันจะทำให้เบรกของเรานี่ มันหายไปเลยนะครับ มันจะเบรกแล้วจมหายไปเลย รถก็เบรกไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้อันตรายเกิดแน่นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ผมลงมาสุด ทางชันแล้วนะครับ ผมก็ผลักมาเป็น2นะครับ แล้วก็พอเข้าสู่ทางปกตินะครับ ผมก็ผลักไปเป็น D นะครับ แค่นี้นะครับ การลงทางชันนะครับ มันไม่ได้ยาก แค่เราต้องรู้มีหลักการกับมันหน่อยหนึ่งนะครับ อย่าไปตกใจนะครับ ขับรถ ต้องศึกษานะครับ ควรทำยังไง การขึ้นลงเขานะครับ ที่ราบมันปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ลงทางชันนี่มันต้องใช้ทักษะหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ